โอ้โห เสียดายไปถ่ายนางงามเลย โอ้โหมาดูรถสวยๆเนี่ย จากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยโห รถประดับประดา โอ้โหอย่างสวยงามเลยครับผม โอ้โหดูดิ ทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดู มาแซงไหน โอ้โห มากันเต็มเลย เนี่ยอันนี้นี่โอ้โหเทวดา ครับผมสวยงามโอ้โหอลังการ โอ้โห งดงาม ทำได้สวยงามมากเลย โอ้โห นี่นะครับรถนะฮะรถ สงกรานต์นะครับผมโอ้โหงดงาม โอ้โห งดงามเลยปานนี้ สวยงามมากโอ้โห อ่า มัวแต่ถ่ายนางงามอยู่ รถมาตอนไหนไม่ได้ดูเลย โอ้ไม่เห็นนะครับผมโอ้ โหเลยไม่เห็นตอนที่ขบวนมาเลย มาเมื่อกี้เพิ่งมาถึงเมื่อกี้หัวคันท้ายนี่แหละเมื่อกี้ที่สีอยู่ นี่ครับผม สวยงามไหมครับผมสวยงามไหมครับ โอ้โหดนตรีเยอะแยะเลย โอ้ โอ้โห นี่ครับผม โอ้โห งดงามเหลือเกิน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูไล่ไล่ไล่ก่อนนะ นี่จังหวัดอะไรนะไม่รู้เลยจังหวัดอะไรเดี๋ยว น่าจะเป็น เชียงใหม่เนาะ พุทธสิงห์เนี่ยนะ เพราะว่าดูแล้วรูปลงนะเป็นพระสิงห์ น่าจะเป็นวัดเชียงใหม่ นะ นะฮะสิงห์แน่แน่นอนเลยวัดพระสิงห์แน่นอนรถคันนี้ฝากไวัดพระสิงห์โดยตรงจากเชียงใหม่ครับผม นะฮะเนี่ย คันนี้นะครับผม มาดูคันนี้นะครับผม คันนี้จากจังหวัดอะไรเนาะเนี่ย โอ้รถมารถมา นี่ก็เป็น พญานาคครับผม หลวงปู่นะหลวงปู่ นะฮะ อ่างอนอ่าเป็นพญานาคครับผมสวยงามมากเลย แถมมีอ่านกยูงด้วยนะ ดอกบัวก็สวยงามโอ้โหตาม งดงามเหลือเกินโอ้โหดูเลย โอ้คันนี้ ถ้าถ่ายภาพวันเนี่ยก็จะสวยงามหนักๆเลยเนี่ย โอ้โห มันงามเกินคำบรรยายนะครับผม อันนี้นะฮะ อันนี้นะฮะเมื่อกี้ผมผ่านมานะผมก็ ทำด้วย โอ้โห นะฮะเนี่ย จะว่าไงดีนะเนี่ยโอ้โห บอกไม่ถูกแล้วครับวัสดุตัวนี้ สวยงามโอ้โห น่าจะเป็นจังหวัด ทางภาคเหนือนะนะ อ่าเรามาดูทางนี้ก่อนนะทางนี้ เมื่อกี้เราดูอยู่เมื่อกี้ว่า อ่าเป็นนกนกหงนกนกยูงนะฮะนกยูง อ่าเดี๋ยวต้องมาถามกันว่าจังหวัดอะไรแถมเนี่ย อ่าเราเห็นนะขอนแก่นแล้วนี่ช้างนะฮะช้างสีชมพู นะอันนี้จังหวัดขอนแก่นครับผมโอ้นี่รถกำลังไปรถกำลังไป นี่รถโอ้โหจากภาคเหนือนะครับผม โอ้งดงาม อันนี้นะฮะอ่าเราไปดูนะฮะตอนนี้ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม จังหวัดขอนแก่นครับผมเนี่ย จังหวัดขอนแก่นก็ใหญ่ไม่ใช่เล่นนะครับผม อ่าเสียงแคนดอกคูณครับผม เนี่ยนะ งดงามงดงามโอ้ ครับผม นะฮะ มีบั้งไฟด้วยนะบั้งไฟนะครับผมนะ สวยงามมากสวยมากเลย อ่านี่จากรถจังหวัด ขอนแก่นโอ้โหหางเครื่อง หางเครื่องเพียบเลย โอ้ นี่ครับ ดอกคูณเสียงแคนครับผมเนี่ยรถนะรถประดับประดานะจากจังหวัดขอนแก่นขอนแก่นนะครับผม โอ้สวยงามนะผม ไม่รู้มาครบหรือยังนะ แต่ตอนนี้เยอะมากเลยเดี๋ยวผม มาไล่เรียงดูก่อนนะครับผมว่า เดี๋ยวนี้ ให้ผมมาดูก่อนว่ารถอะไรมาอีก เรามาอยากดูนะอยากดูความงดงามของ โอ้นี่โอ้โหโอ้โห โอ้โหครับผม โอ้โห นี่จังหวัดอะไรเนี่ย เดี๋ยวจังหวัดนี้ก่อน โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้ อ๋อ โอ้โห โอ้โห โอ้ งามงามงาม อลังการสร้างเลย ดูนะดู โอ้โห
ทอด
รถคันนี้นะ
ขบวนและเป็นอันยิ่งใหญ่
จากโอ้โหนะจากของใหญ่
มีกำเนิด การสืบสานและต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่น
ปีใหม่เมืองนะครับผม โอ้โห
ผ่านกาลเวลา
งดงามอลังการมากครับผม
ยุคสมัยของความเปลี่ยนแปลง
สวยงามมากเลย
มาจนเกิดเป็นอัตลักษณ์ที่เด่นชัดของเมืองลำปาง
ไม่ดูไม่ได้ครับอะไรเงี้ย จะเน้นช้างนะ เน้นช้างครับผม โอ้ สวยงามมากเลยครับผม นะฮะ แล้วมาดูคันนี้ครับคันนี้ก็สวยงามไม่น้อยนะครับผม จาก อยุธยาครับผมเนี่ย
รถขบวนสนามหลวง
จากอยุธยาก็งดงามไม่น้อยนะครับผม
ในริ้วขบวนนี้
จากอยุธยานะครับเนี่ยฮะ
มีการตกแต่งรถขบวนอย่างวิจิตรงดงาม
จากอยุธยาครับผมสวยงามทั้ง
ขึ้นเชิงสนามหลวง โดยบนรถขบวน
นางงามนะครับผมแล้วก็
มีหัสดิ พระราชฐาน
ประดับประดาด้วยเจดีย์ครับผม
เมือง พระพุทธรูปสำคัญประจำนครลำปาง
โอ้สวยงามมาก มีนกยูงเนี่ยนกยูงสวยงามนะครับผมโอ้โหสวยงาม
มีพญานาคมีม้า มีสิงห์
อ่าปานอะไรนะ
และช้าง ตะเกียงตกแต่งเป็นชื่อของช้าง
จากสวงสวรรค์เลยครับผมโอ้โห
นอกจากนี้
โอ
ยังมีรถขบ้วนสนามหลวง
งดงามมากเลย
ที่ขบวนตกแต่งอย่างใหญ่
นางงามก็สวยสวยเนาะ
และที่ขบวนประจำเมือง
ผู้ชายก็ล้อหล่อนะฮะ
เมื่อคืน
อ่าตัวนี้ตรงนี้จากอยุธยาครับผม อยุธยาบ้านเกิดของเราแต่ก่อน ร้อนโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มันอลังการเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดเลยเล่นอย่างครับผมเนี่ย โอ้โหงามจริงๆเลยเนี่ยโอ้โหสวยงามมากเลยสินหมอแคนโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่อยู่คู่พระพุทธศาสนาเมืองดินแดง
แจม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  โอ้โหแปลว่าแปลว่าเล่นบนรถมาเลยใช่ไหม
ซึ่งในรถขบวนนี้ได้ตกแต่งรถขบวนอย่าง
เล่นบนรถมาตอนแห่มาใช่ไหม ถึงว่าเสียหมดแรงเลยเนี่ย
งดงาม
โอ้โหงดงามอลังการมากครับผม
ทอดศรัทธา
อ่าเรามาดูรถต่อไปนะครับผม
ที่อยู่คู่กับวิถีชีวิต
โอ้โหนี่วัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
ชาวล้านนามาช้า
โอ้โหแต่ละคันก็มีนางงามนะฮะ
ให้ได้รับการฟ้อน
แต่ละคันก็มีนางงามสวยๆทั้งนั้นเลยทางนี้ก็สวยๆนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูด้านหน้าเนี่ย
ร่ายรำเพื่อไทย
จังหวัดอะไรครับผม
ที่กล่าวมานี้เป็นการรวบรวม
โอ้นี่จะเป็นหน้าจังหวัดพญาพิชัยดับหักมั้งเนี่ย
และ
นะฮะโลกนี้สวยงามมากครับผมตามท้องเรื่องนะ เดี๋ยวดูก่อนจังหวัดอะไรเนาะเนี่ย
และความอันยิ่งใหญ่
จังหวัดอะไรครับผม
มี
จังหวัดอะไรครับผม
การสืบสานและ
จังหวัด พิษณุโลกใช่ไหมอ๋อจำได้แล้วโอ้นี่
ผ่าน
พระองค์ดำครับองค์ดำครับเนี่ย
ความเปลี่ยนแปลง
พระนเรศวรครับอยู่ที่นี่ครับนี่ครับเนี่ย
มาจนเกิดเป็นอัตลักษณ์ที่เด่น
งดงามอลังการงานสร้างครับผมนี่แหละครับรถกระบวนการรถมาจากจังหวัด
เปิดรับผู้คนจากทั่วโลก
พิษณุโลกสวยงามมากครับผมองค์ดำครับองค์ดำครับ
เพื่อร่วมเฉลิมฉลองประเพณีมหาสงกรานต์ไทย
ทุกคนต้องลงชื่อองค์ดำหมดนะครับ
ไปพร้อมกับพี่น้องชาวไทย
มีพระพุทธชินราชครับผม เป็นจังหวัด นะฮะนี่นะครับพุทธราชนะครับผม โอ้โหสวยงามเหมือนกันนะครับผมอ้าวหันทางนี้ ศาลพระธาตุพังพวนครับผมโอ้ ไม่มีพญานาคครับผมเนี่ยนะโอ้โหจากหนองคายครับของหนองคาย โอ้โหนะฮะ ไม่รู้จักเกินคำบรรยายนะครับผมก็ไม่มีผู้รู้ มาช่วยให้อธิบายนะแต่ว่าความสวยงามของวัดนี้ก็คือ พระไสยครับหลวงพ่อพระไสยครับผม งดงามอลังการขนาดนี้นะครับผมนี่นะฮะอ่านะฮะ อ่า โอ้ยถ้าเห็นกลางวันจะงดงามขนาดไหนเนี่ย แต่กลางคืนก็เสียงก็สวยครับผมแต่มีประดับดาวประดับประดาวด้วยนะครับอันนี้นะครับ แห่นางดานอลังการเมืองคอนหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับผม โอ้โหอะไรเนี่ยจังหวัดอะไรเนาะ โอ้โห นี่นะฮะโอ้โห อ่าพี่น้องพี่น้องไม่ได้มาที่นี่กันนะดูแทนนะครับผม โอ้โห งดงาม อลังการขนาดนี้เลยนะครับผม โอ้โห อ้าวขอถ่ายด้วยเลยเนี่ยอันเนี้ยโอ้โห โอ้โหจากภาคใต้สวยงามมากเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โห มาโชว์แล้วมาจากรถเนี่ย โอ้ โหงดงามงดงามงดงาม โอ้โห โอ้โหต้องถ่ายภาพไปที่ระลึกแล้วเนี่ย งดงามจริงๆเลยโอ้โหภาพโอ้โห โอ้โหเยอะปานนี้เลยนะ โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้โหงดงามมากเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ นอกจากจะงดงามแล้วนะด้านนี้ก็งดงามนะรักจริงๆเลยเนี่ย น่ารักมากเลยน่ารักมาก น่ารักมากเลยเนี่ย
Chiang Rai,
จังหวัดอะไรเนาะเนี่ย
a city of diversity
โอ้ดอกไม้
culture,
เรียบเลยครับผม
including
ดอกไม้งดงามมากเลย
art,
โอ้
skateboard,
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาทางนี้ มาทางนี้ก็จังหวัดสมุทรปราการอีกครับผม จังหวัดสมุทรปราการอีกนะโอ้โหมะพร้าวมะพร้าว ผลไม้เพียบเลยมะพร้าวอ่อน จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการโอ้เจดีย์กลางน้ำ เนี่ยเจดีย์กลางน้ำครับผม กลางน้ำ ใครเคยไปมาหรือยัง อ่า อันนี้หนึ่งเดียวเมืองนคร อลังการงานสร้างโอ้โหอะไรเนี่ย เออ โอ้ งดงามเกินคำบรรยายเเนี่ย มันสวยจะจะถ่ายยังไงแล้วไม่ได้ถ่ายแล้ว โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้คือ วงซานี้วงซานี้เล่นแล้วผมไม่ดูแล้วครับวันนี้ เรามาดูรถดีกว่า โอ้ จังหวัดเชียงรายโอ้งดงาม โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห พูดกันว่าโอ้โหโอ้โหครับผม งดงามโอ้โห พรุ่งนี้ถ้ามาได้คดีจะมาถ่ายเนาะโอ้โห งดงาม มีแต่พญานาคครับผม จังหวัด อะไรนะ โอ้โห เดี๋ยว อันนี้เราดูนะ หิมะ โอ้โห มันอลังการเลยขนาดนี้ครับผม งดงาม เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ๋อเมื่อกี้จังหวัดเชียงราย เห็นอะไรละ จังหวัดเชียงรายเชียงราย เชียงราย จังหวัดเชียงรายครับผม เชียงรายเชียงราย เชียงรายเชียงรายเชียงราย โอ้ นี่จังหวัดเชียงราย มีอะไรบ้างอะเชียงรายโอ้เนี่ยอยู่เนี่ย โอ้ เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์จังหวัดเชียงรายครับผมโอ้ โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้เห็นแล้วอ้าวโห จังหวัดบุรีรัมย์มาเลยบุรีรัมย์ บุรีรัมย์บุรีรัมย์ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้บุรีรัมย์บุรีรัมย์ โอ้ยงดงาม งดงามปานสายอะไรนะงดงาม เกินคำบรรยาย นี่บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ โอ้บุรีรัมย์ โอ้ตีไม่ต้องดูแล้ว บุรีรัมย์บุรีรัมย์ครับผมบุรีรัมย์ งดงามงดงาม โอ้เนี่ยก็ จากหนังลุงอ่ะหนังลุงอ่ะจากใต้นะฮะ นี่บุรีรัมย์นะครับผม บุรีรัมย์ โอ้โหนี่คือ อะไรนะ น่าจะรู้กันนะอ่า อ่า อ่า
ขอเชิญหน่อยได้ไหมคะผู้ดำขอเชิญหน่อยค่ะด่วนค่ะด่วนเพราะว่า งานนะคะขอเชิญค่ะ ท่าน
เป็นพุทธบูชา
นะดูนะฮะ
ที่เป็นการอนุรักษ์
นี่แหละครับ
ที่อยู่คู่พุทธสถาน
ขอเชิญท่านด้วยค่ะ
เรียนเชิญครับ
ของ
ผู้ใหญ่ใจดีทุก
ครับผม
I
ท่านครับ
นครพนม
ซึ่งใน
we hope to
นะครับผม
โอกาส
see you
พนม
นี้ได้
again
พระธาตุนะครับพระธาตุ
จัดเตรียมขบวนแห่
We have
นครพนม
วิจิตร
today and until
นครพนมนะ
งดงาม
นี่ครับพระธาตุ
fifteen
ทอดแห่
to enjoy Muay
นครพนมนะครับ
ที่อยู่
Thai.
วัฒนธรรมนะ
คู่กับวิถี
ส่วนพรุ่ง
ชนเผ่า
ชีวิต
นี้กลับมาเจอเจอกันใหม่
เก้าเผ่านครพนมนะ
ล้านนา
นะครับกับ
ครับผม
มาช้านาน
งานกิจกรรมดีมวยไทย
นี่รถนะ
แห่
ซอฟต์พาว
ฮะ
พญาจ่ายฟ้อน
เวอร์ครับ
นี่คือนครพนมครับนี่บุรีรัมย์นะ
ร่ายรำเพื่อเฉลิมฉลองศพแห่ อย่างสนุกสนาน
บุรีรัมย์นี่นครพนม นะครับอ่า
ที่กล่าวมานี้เป็นการรวบรวมเอาความเชื่อ
โอ้โหนี่นะครับ
แห่งศรัทธา และวิถีชีวิตของชุมชนของลำปาง
ครับอ่านี่นะครับ
มาถ่ายทอดเป็นขบวนแห่
หลวงปู่ ศรีสุโธนะครับผม
และประเพณีอันยิ่งใหญ่
นี่ครับอ่าที่เรานับถือกันนะครับผม
มีจุดกำเนิด การสืบสานและต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่น
อ่า โอ้โห
ผ่านกาลเวลายุคสมัยของความเปลี่ยนแปลง
นี่นะครับผม อาเป็นไงครับเป็นไงครับสวยงามไหมครับผม
มาจนเกิด่เป็นอัตลักษณ์ที่เด่นชัดแห่งนครลำปาง
โอ้โหแต่ละอย่างสวยงามมากเลย
อัตลักษณ์สำคัญ
อันนี้มีแมวด้วยแมวนะจังหวัดอะไรเนาะเนี่ยว่าเดี๋ยว
เปิดรับผู้คนจากทั่วโลกเพื่อร่วมเฉลิมฉลองประเพณีมหาสงกรานต์ไทย
มีแมวเนี่ยแมวกับหนูเนี่ยจังหวัดอะไรเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวเขาดูข้างหน้าแล้วว่าจังหวัดอะไรนะ
ไปพร้อมกับพี่น้องประชาชาวไทยไปพร้อมๆกัน
โอ้โห โอ้จังหวัดสงขลาแน่นอนเลยแหมเนี่ยพอเห็นนางเงือกนี่จำได้เลยสงขลา สงขลาเลยนะสงขลาครับผม ไม่ต้องบอกเลยเนี่ยคือจังหวัดสงขลาครับผม เห็นนางแมวกับนางเงือกเนี่ยรู้เลยครับผม อ่า
หลวงกลองใหญ่ที่หนึ่งเมืองนครลำปาง
นี่คือจังหวัดสงขลานะสงขลานะ สงขลานะเนี่ยสงขลาเนี่ยหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดที่ผมนับถืออยู่นะครับผมเนี่ย ครับผม นี่หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับผมอ่า เนี่ยวัดเนี้ยทำไมไฟสว่างขนาดนี้ น่าจะเป็นวัดเชียงรายมากกว่ามั้ง น่าจะเป็นวัดอ่าอะไรร่องขุนนะครับผม น่าจะวัดร่องขุนนะครับผม วัดร่องขุนร่องขุนร่องขุนนะครับผม ใครๆก็มาถ่ายที่นี่นะจำลายได้นะฮะวัดร่องขุนนะครับผม อ่า อ่า สวยงาม เหลือเกินครับผม กลางคืนก็สวยงามไม่แพ้กลางวันนะครับผม แต่กลางวันอะไรเยอะเดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน โอ้โห ไม่มาไม่ได้เลยงานนี้พลาดงานไม่ได้เลย ยังคิดแล้วเมื่อไหร่จะมาที่แท้อยู่ตรงนี้เอง ตอนมาก็ไม่ได้ยินเสียงเลย อาจจะว่าดนตรี หนักไป โอ้โหนะ ตอนนี้นะพิษณุโลกเนี่ยองค์องค์ดำอยู่นี่นะครับผม โอ้โห แต่ว่าเขาเล่นมาตลอดทางแล้วเล่นมงคงมแกมาตลอดทางแล้ว มาถึงที่นี่หมดแรงแล้ว นอนกันทุกคนเลยเนี่ยนะนอนกันทุกคนเลยครับผมเนี่ย หมดแรงเลยครับหมดแรง อากาศมันร้อนด้วยฮะ หมดแรงเลยนะทุกคน เหนื่อยแดดร้อน นะโอ้โหนะ นี่ครับพิษณุโลกครับพระชินราชนะครับผม ยังไม่หมดแรงครับเนี่ยตอนนี้ก็ยังให้ถ่ายรูปกันอยู่นะครับผม อ่า โอ้โห หรือว่าไปอาบน้ำอาบท่ากัน นะ นี่นะอยุธยาเรานะฮะก็สวยไม่น้อยนะครับผม นะฮะ นี่นะฮะนางสาว พระนครศรีอยุธยานะครับผมเนี่ยนะครับโอ้เนี่ยครับผม อ่าไม่น้อยหน้ากันเลยครับผม ความสวยงามไม่ธรรมดาครับผม มาจากอยุธยานะครับผมส่งเข้าประกวดความสวยงามครับผม อ่าเห็นไหม ทุกคนยิ้มแจ่มแจ่มใส ยิ้มแย้มแจ่มใสเทศบาลนี้โดยเฉพาะเลย โอ้ นี่แหละครับผม โอ้โหอย่าลุกมากอย่าลุกมากโอ้โหนี่ครับ ความสวยงามของ รถขบวนรถอยุธยาครับผม โอ้โห ชักเหนื่อยกันละ ไปแวะดูมวยหน่อยมั้งเนี่ย โอ้โห เขาทำประดับดาเป็นช้าง มานะ ตอนนี้ก็คุ้มค่านะครับผมได้มาเห็นภาพ อ่า เออเรามาดูช้างจริงดีกว่าครับผมโอ้โห ช้างจริงมาด้วย โอ้ my god นะพูดแบบภาษาอังกฤษเลยนะดูหนังฝรั่งมากไปหน่อยโอ้ my god เรามาดูช้างจริงเลยโอ้โหช้างเผือกด้วย ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย คุ้มค่าอ้าวนี่ธรรมดามาโอ้ โอ้ช้างเผือก โอ้ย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  โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย ช้างเผือกช้างเผือก โอ้โห โอ้โหโอ้โหช้างเผือกช้างเผือก โอ้